สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาแกงอ่อมไก่พันเหนียว อันนี้มันจะไก่บ้านบ่ได้นะเจ้า ไก่พันเหนียวแต้ๆเนาะ ซื้อมาตัวหนึ่งเจ้ากิโลหนึ่งเนาะ นี่ก็มีต้นหอมใบมะกรูด ใจน้ำพริกแกงเผ็ดเจ้า แกงแบบบ้านๆเมืองๆนี่แหละ แต่ใจน้ำพริกแกงเผ็ดเนาะ ไปเจ้าเอาไก่ไปคั่วไปต้มกันเนาะ มันเป็นไก่พันเหนียวเจ้า ใจเวลาหน่อยเนาะ ใส่น้ำมันไปนิดหนึ่งเจ้า เอาคั่วไก่คั่วพริก พอดีไปเจอเปิดเอาไก่มาขายเนาะนานี่ ก็เลยซื้อมาสองตัว เอาแกงเห็ดตัวเจ้าตัวหนึ่งเก็บใส่ซองพริกไว้เนาะคั่วเรียบร้อยละ ไก่ลงเลย คั่วแต่แต่เจ้าคั่วขนเอาจนน้ำไก่ออกเนาะ ไก่พันเหนียว ไก่พันเหนียว หอมหอม น้ำเสียเลยเจ้า แกงแบบบ้านบ้านเมืองเมืองเขาเจ้าไม่ต้องใส่กะทิอร่อย เจ้าหลาดเส้นก็อร่อย เวลาเขาแกงเยอะๆเอาเก็บไปใส่แกงอย่างอื่นก็ได้เจ้ามันเป็นไก่พันเหนียวเนาะ ต้มทีละนิดทีละหน่อยเปลืองแก๊สเจ้า ปิดฝาหม้อเจ้าปิดฝาหม้อ ปิดเกินก็ไม่ได้หม้อเดี๋ยวหน้ามันจะขึ้น เอาปลาล่าใส่ไปตัวเจ้าโอ้ตัวใหญ่ขนาด เอาต้มด้วยไก่นี่ พ่อปลาล่ามันไม่ได้ต้มเนาะ หน้าก็ยศใส่ฝาหม้อเลยอ่ะ มาดูหม้อไก่เจ้า เติมน้ำไปละขังแล้วเนาะ จะเปื่อยแล้วเจ้า แกงเอาชนิดว่า มันร่อนออกจากกระดูกเนาะ บ่ต้องมานั่งดึงเจ้า แกงอ่อมไก่พันเหนียว เดี๋ยวจะเติมน้ำหน่อยค่ะเนี่ย ผงชูรสก็ต้องใส่ก็ได้เนี่ยน้ำมันหวานหวาน แกงแล้วมันก็ฮ้อนก่อนเนาะ ตอนมันดิบดิบสดๆเต็มหม้อนั่นเอง เกลือเจ้าเกลือ แกงไก่ต้องใส่เกลือเจ้าอร่อย แกงไก่มันเหนียว แกงไก่บ้าน ขออนุญาตใจมือเจ้า ใบมะกรูดต้นหอม ป้าดำใส่ผงชูรสกะเออบ่ใส่เจ้า น้ำแกงหวานหวานอร่อย แกงอ่อมไก่พันเหนียว แกงอ่อมไก่บ้าน แกงแบบเมืองเมือง เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า พบกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเน้อ จำได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ